จ้า
สายฝังยังเลี้ยงไม่พอซื้อใหม่ ตะกร้าไหม
แม่งตายไป
ตายแม่งตาย
ห้ามได้จะตาย
ห้ามมันได้เลยนะ
นวลอีกอันนึง
จ้า อีกเข่งนึง
จะโล มันตอนนี้หมูที่ยาทุกตัวนี่ปุ่นที่ผมเห็นเนี่ย
ที่ผายแก้วฉีดไหว
ขึ้นนี่เลยมั้ย
ตัวเลย
ไม่ขึ้นเลย แต่อย่างที่สองบ่อขึ้นนี่ทุนไม่ขึ้นเลย
แบบฉีดทีละตัว
มีฉีดไหวไหมล่ะ ฉีดไหวก็ฉีด ฉีดไหวก็ฉีดไปดีกว่า
ไม่ฉีดก็ต้องมีลูกมายังไงแหละแบงค์
ต้องสูบฉีด
แต่ผมฉีดได้นะถ้าอยากมีลูก
เรียกปั๊มมันนั่นน่ะ
ปั๊มอะไรปตท
ปั๊มลูก
มันแน่
อย่างในปั๊มปั๊มมือเนี่ย
เดี๋ยวถามลูกแกดิ เด็กรุ่นนี้ไม่ไหวแล้ว ไว้กับแม่เลย นะ ทุกคนแหละเราก็ผ่านมา ผ่านมา
แตะไม่ได้มันแตะติดเครื่อง
ติดแล้ว
หลังมาที่เดียวอ่ะ ไม่
แค่นอนจะแข็งตัวก็โดนแล้ว
ไปไหน
เดี๋ยว
เดี๋ยวโอ้โห
เกียร์หน่อยกูหลับกูจะง่วง
กูจะนอน
ไม่เห็นปลาไงตะกี้เนี่ย
ข้างร้าย
กูจะนอนกูไม่ไหวแล้ว
เหนื่อย
เออผมก็หลับเนี่ยโอ้โหวัน
เราเหนื่อย
เหนื่อยไหม
ใส่นี่ ไปเวียนทีเดียว
มันบอกแฟนมัน
เดี๋ยว
ถอนตีนให้หน่อย
ไหน
มาพูดให้ฟังนี่เอ้ยเอ้ย
ไหนตบปาก นายตะกร้าเบรกด้วย
ไหนดูสิลูก
หน้าไปเล่นบาส
เดี๋ยวเป็นทหารดีกว่า
170แล้วเมื่อไหร่108
อ้าวแล้วจ่ายบัตรประชาชน182
เนี่ย ไม่ได้
ร้อนแล้วร้อนแล้ว
จะกลางร่มมันก็หน่อยหมดอีกแล้ว
พ่อค้าไม่เอาหมวกมา
จะได้จบเลย เดี๋ยวว่าจะหยิบมาแล้วเห็น หน่อยเดียวแล้วมันเดิน
แหยงเลย
แม่น่ะหมดห่วงไปแล้วเนี่ย
หมดนาทีนะตัว อันนี้จะไปเอาใครก็เอาต่อเลย
โยนมาเลยเอาแก่เขาเอา
เราต่อ
แก่นี่
ของใครต่อ
เรา
ไม่แค่แล้วไม่โทรไปหาแล้ว
เลิกแค่แล้วไง
สงกรานต์ปีหน้า
หน้านี่เจอกันบอกตะลือด้วย
มีตูนไปตีบ่อไหนอีกเนี่ย
เข้าบ่อก่อนเขาจับอ้าวนู่นมีบอกนะอย่านะอย่าท้านะมีบอกนะ
บ่อแรกอ่ะ บ่อแรก
เดี๋ยวปล่อยระยะไว้ก่อน ให้ทางโล่งๆก่อน
บอกตะลือด้วยไม่ต้องมาโทรหานะ
ไม่ต้องมาโทรหานะ
เลิกโทร
ไม่ครบแล้วใช่ไหม
เออ
จะมามีปลาบ้างไหมไม่ได้